เสียงปลายสายณใจกลางกรุงเทพ ย่านธุรกิจที่รถติดขัดไม่ต่างจากชีวิต พงษ์พัฒน์ชายวัยกลางคนในชุดสูทเนี้ยบ ใบหน้าฉายแววเหนื่อยล้าจากการทำงานล่วงเวลา พงษ์พัฒน์นั่งนิ่งอยู่หลังพวงมาลัย รถยนต์หรูกระจกกรองแสง สะท้อนภาพตึกระฟ้าเสียดฟ้า ที่เขาต้องมุ่งมั่นทะยานไปให้ถึงเบื้องบน ท่ามกลางความเงียบงันในรถ เสียงเรียกเข้าจากโทรศัพท์มือถือดังขึ้น เป็นชื่อของนนท์ลูกชายเพียงคนเดียว พ่อครับ เสียงเล็กๆ ที่ได้ยินบนปลายสายทำให้ความเหนื่อยล้าของพงษ์พัฒน์มาลายไปชั่วขณะ ว่าไงลูก หิวข้าวหรือยัง พงษ์พัฒน์ถาม พลางเหลือบมองนาฬิกาบนข้อมือที่บอกเวลาเกือบ2 ทุ่ม คุณแม่ไม่สบายครับพ่อ ตัวร้อนมากเลย เสียงของนนท์สั่นเครือคล้ายจะร้องไห้ ใจของพงษ์พัฒน์กระตุกวูบ ภาพของอรุณีภรรยาของเขาลอยเข้ามาในห้วงความคิด อรุณีเป็นคนขยัน และดูแลบ้านช่องไม่เคยขาดตกบกพร่อง ไม่เคยปริปากบ่นเรื่องที่เขาทำงานหนัก แม้บางครั้งแทบไม่มีเวลาให้เธอและลูกเลยก็ตาม พ่อกำลังจะกลับแล้วลูกนะ ให้คุณแม่ทานยาลดไข้หรือยัง พงษ์พัฒน์พยายามปรับน้ำเสียงให้เป็นปกติที่สุด ทานแล้วครับ แต่คุณแม่หลับไปแล้ว ตัวยังร้อนอยู่เลย พงษ์พัฒน์วางสายจากลูกชาย แต่จิตใจเขากลับว้าวุ่น รถที่ติดขัดอย่างหนัก ยิ่งทำให้เขารู้สึกร้อนรน ในหัวของพงษ์พัฒน์เต็มไปด้วยงานที่ต้องเร่งสะสาง โปรจานสำคัญที่ต้องปิดดีลเพื่อความก้าวหน้าในตำแหน่งผู้บริหารระดับสูง หากทำสำเร็จ เส้นทางอาชีพที่เขาทุ่มเทมาทั้งชีวิตจะสว่างไสว ชีวิตของครอบครัวก็จะสุขสบายยิ่งขึ้นไปอีก แต่ชีวิตสุขสบายที่ไร้ซึ่งผู้จัดหาจะมีความหมายอันใด หากอรุณีเป็นอะไรไป ทันใดนั้น พงษ์พัฒน์ตัดสินใจหักพวงมาลัยเลี้ยวกลับรถ มุ่งหน้าตรงไปยังบ้านทันที เขาจัดการธุระที่บ้าน มอบหมายงานสำคัญให้ลูกน้อง และส่งอีเมลแจ้งหัวหน้างานเรื่องการลาหยุดฉุกเฉิน พงษ์พัฒน์รู้ว่านี่อาจส่งผลกระทบต่ออนาคตการงานของเขาอย่างใหญ่หลวง เขายืดอกรับกับผลที่ตามมา และไม่เสียใจกับการตัดสินใจในครั้งนี้แม้แต่น้อย แสงไฟที่ส่องเข้ามาทางหน้าต่างบานใหญ่ทำให้พงษ์พัฒน์รู้ว่ารุ่งเช้ามาเยือนแล้ว หลังจากไม่ได้พักผ่อนมาทั้งคืน เขานั่งเฝ้าไข้ภรรยาไม่ห่าง อรุณีกำลังหลับไหลอย่างสงบ ความร้อนจากพิษไข้จางหายไปจนสัมผัสได้จากหน้าผากของเธอ นนท์ค่อยๆย่องเข้ามาพร้อมแก้วน้ำและยา นั่งลงข้างๆพ่อ พ่อครับ นนท์กระซิบเบาๆ พงษ์พัฒน์หันมายิ้มให้ลูกชาย ใบหน้าของเขาแม้จะอิดโรย แต่ดวงตากลับเปี่ยมด้วยความสุข ความสุขที่ได้เห็นคนที่เขารักปลอดภัย และความสุขที่ได้ทำหน้าที่ของคนเป็นพ่อและสามีที่ดีที่สุด ต่อไปนี้พ่อจะอยู่ตรงนี้กับลูกเสมอ คำพูดของพงษ์พัฒน์ไม่ใช่คำสัญญาที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นความจริงใจที่เขาจะปฏิบัติตามนับจากนี้ และตลอดไปในชีวิตที่เหลืออยู่